นะคะ เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวดิ อันนี้นะแล้วยังเพิ่มมาต่อยเอาห้ามแฟตใดเพื่อเสียนะเฮ้ย
จะหมายเนาะ
อืมแล้วไม่ได้หา
มันละยาวเลยนะมันไม่ต้องหยุด
เออ
ตั้งได้ไหม ตั้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดให้
เออสามีเทศก็ห้ามมาเลย
ไหนพี่อยู่ตรงไหน
เข้ามาเข้ามาเร็ว
ดังๆเด้อแม่
ๆอ่ะกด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 อันนี้ดังๆเด้อ
กดเลยนะทานเอ้ย
ย้อนเสียง
เขามีสี่คนมาทุกคนนะ นี่กดให้ในลูกเด้อ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
คลิปนี้ก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้ครับ ก็ไปฝาก
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขออนุญาต คลิปนี้นะคะ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ